ก็เป็นวันทำบุญอีกวันหนึ่งอาตมาเคยพูดไว้ว่าคนอีสานเขามี บุญทุกเดือน นะแต่ว่าวันนี้ รู้สึกจะทั่วประเทศนะ ที่ทำบุญวัน สารทเนี่ย เพราะว่า เอาตัวอย่างจากพระเจ้าพิมพิสารถึงสมัยพุทธกาลนั่นแหละ นะ พระญาติของพระเจ้าพิมพิสาร หลายพุทธันดรนะที่ เป็นเปรต นะ พระเจ้าพิมพิสาร บรรทมอยู่ดีๆก็มีเสียงหวีดร้องโหยหวนน่ากลัว นะ น่าเกลียดน่ากลัว นะ ปรากฏกายให้เห็นตัวผอม นะสูงยาวตัวผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูก นะ พระเจ้าพิมพิสารก็ตกใจกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นจาก ประเทศชาติของพระองค์ ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลพระเจ้า นะกราบทูลพระเจ้าพระเจ้าก็อ๋อ พระเจ้าก็ไล่ลำดับเลยนะว่ามาจากไหนเปรตพวกนี้ นะมีอยู่ชาติหนึ่งอยู่ นะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย นะ เป็นพระราชาเหมือนกัน นะเป็นพระราชา อันนี้มันยาวเนาะเคยพูดไว้แล้วละมันยาวเอาเป็นนั้นว่า นะ ของที่ ลูกโอรสของพระเจ้าแผ่นดิน นะ อยากจะทำบุญกับพระพุทธศาสนา ไปรบราข้าศึกมาได้แล้วก็ อยากจะทำบุญพุทธเจ้าหนึ่งซึ่งเป็นพี่ชายพระเจ้านั่นนะ พระเจ้าเป็นพี่ชายน้องชายอุปถาก ก็เป็นพี่ชายอีก อย่างเงี้ย นะพี่ชายเป็นพระพุทธเจ้าน้องชายเป็นอุปถากคล้ายๆกับพระอานนท์อย่างนี้นะ ไปรบราข้าศึกมาแล้วก็พ่อก็ชื่นอกชื่นใจ สามพี่น้องนะ แต่ละคนแต่ละคนพี่น้องคนโตมีบริวาร500คนรองมีบริวาร300คนเล็กมีบริวาร200ก็อยากจะทำบุญกับพระพุทธเจ้า เพราะว่าพ่อพระราชทานบอกว่าเธอทำดีมากนะเธออยากจะได้อะไร ทรัพย์สมบัติซึ่งเป็นของ โลกียวิสัยเพราะข้าพเจ้าไม่ต้องการแต่ข้าพเจ้าอยากจะทำบุญกับ เสด็จพี่ว่างั้นเธอพี่เป็นพุทธเจ้า ขอทำบุญปีหนึ่งโอ้ยไม่ได้ นะ7 เดือน3 เดือนไม่ได้พ่อไม่ได้พ่อก็หวงบุญเหมือนกันว่างั้นเถอะ นะงั้นขอทำบุญสัก15 วัน แล้วพวกข้าพเจ้าก็จะไปบวชด้วยว่างั้น นะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ พากันออกบวชเป็นสามเณรไม่ได้เป็นพระ แต่ก่อนที่จะบวชเนี่ย สั่งให้ นายธรรมเมียน และเวอร์คงคลังนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือว่างั้นเถอะ นะ ให้เอาเงินมาทำบุญเฉพาะเลี้ยงพระสงฆ์นะ เลี้ยงพระสงฆ์ แล้วก็มีการ มี เจ้าหน้าที่บัญชีมีคนครัวว่างั้นเถอะ นะ ทีนี้ไอ้ที่กรรมกรนี่ที กรรมกรที่ทำอาหารนี่ที นะ ก็มีลูกใช่ไหมล่ะมีครอบครัวมีลูกมีหลาน ขณะที่ทำอาหารไปก็ลูกก็โอ้พ่อหนูอยากกินอันนี้แม่หนูอยากอันนี้กินอันนี้ ตอนแรกก็อดได้นะอดทนได้เอ้ยนี่ไม่ได้ลูกเป็นของพระของเจ้าเป็นของสงฆ์ ก็รบเร้านานบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ นะ ก็ต้องแบ่งให้ลูกนะ คือเขาตั้งใจที่จะถวายสงฆ์โดยตรงไง แต่แบ่งให้ลูกให้หลานเงี้ยก็เลยไอ้ลูกหลานนั่นเลยเป็นเปรตในทีเนี้ย ทั้งจะพ่อแม่ได้เป็นเปรต โอ้ยเกิดมาไม่รู้กี่พระเจ้าครับ นะ อันนี้มันเรื่องยาวนะย่นย่อให้ฟังว่าจนนึกถึงพระเจ้าเรานี่แหละ นะพระเจ้าพิมพิสารก็ กราบทูลพระเจ้าพระเจ้าก็บอกให้ทำบุญว่างั้น ทำบุญยังไงก็เนี่ยทำบุญเลี้ยงพระเฉยๆแต่อุทิศให้ นะ พอทำบุญข้าวปลาอาหารถวาย พระแล้วก็ อุทิศให้ เอาอีกคืนนึงก็นอนอีก ก็ปรากฏกายอีกว่าอึกทึกคึกโครมมาเสียงปกปรากฏกาย นะแต่ว่ามีเสื้อผ้าแล้วในทีเนี้ยอิ่มน้ำสำมี ร่างกายอิ่มน้ำสำราญอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ยังไม่มีเสื้อผ้า นะ ยังไม่มีเสื้อผ้า ก็ไปกราบทูลพระเจ้าอีกพอรุ่งเช้าไปกราบทูลพระเจ้าพระเจ้าอ๋อพระองค์ยังไม่ทำอาภรณ์ยังไม่ถวายผ้าว่างั้น ทำยังไงพระเจ้าข้าถวายผ้า สำหรับภิกษุเนี่ยจีวรพระนี่แหละ นะพระเจ้าพิมพิสารก็ไปบังสกุลให้ไปถวาย ผ้า นะ พออีกวันก็ โอ้ทีนี้พร้อมเลยทั้งหน้าตาอ้วนท้วนสมบูรณ์มีผิวพรรณดีได้นุ่งผ้าห่มผ้าแล้วว่างั้นเถอะ นะ แล้วก็มาลาพระ พระเจ้าพิมพิสารบอกหมดกรรมหมดเวรหมดกรรมแล้วว่างั้นเถอะ ตัวนี้พวกเรา ทำกรรมเพียงชาติเดียวนะได้รับกรรมมาอุ้ยหลายพุทธันดรไม่ใช่พระเจ้าองค์เดียวด้วยนะ หลายพุทธันดร ท่านต้องบอกให้สำรวมระวังให้มากเลย การทำความผิดครั้งเดียวนั่นแหละไม่ได้มากอะไรเลยนะไม่ได้มากกับชาติเดียวนั่นแหละ เอาของให้ลูกให้หลานลูกหลานก็เป็นไปด้วย นะถ้าว่าสงฆ์ในมันหมายถึงว่ามันเป็นรวมส่วนรวมไง สงฆ์เนี่ยไม่มีสามรูปนะ สงฆ์ตั้งแต่สี่รูปมันก็เรียกว่าพระสงฆ์ อย่างถวายกุฏิวิหารอะไรต่างๆนะพวกเรารู้ไหมว่าเขาไม่ได้ถวายสงฆ์วัดเรานะ เขาไม่ได้วัดถวายวัดสงฆ์วัดใดวัดหนึ่งนะ จาโตทิทัสสะนู่นน่ะคำกล่าวนะ ที่มีแล้วทั้งนิดทั้งสี่นู่นนะ ถวายทั้งทิศทั้งสี่เลยไม่ใช่ว่าเฉพาะในวัดใดวัดหนึ่ง ที่มาแล้วก็ดีที่มาแล้วก็ดีนะจะอาศัยวัดที่จะอาศัยกุฏิวิหารที่เขาสร้างเนี่ยนะพวกเราดูสินะทีนี้สรุปเราง่ายๆก็คืออันนี้พวกเราก็เคยได้ยินมาเยอะแล้วล่ะ นะ เราอยากจะเป็นผู้ขอหรือจะเป็นผู้ให้ อาตมาก็เคยพูดกับญาติโยมอยู่นะ คือจังหวัดตราดวัดเล็กๆอย่างนะพวกเรานะวัดอาตมาเล็กมากเลยไม่มีอะไรเลยสิ่งปลูกสร้างก็ไม่มีอะไร สร้างศาลาพอได้ปฏิบัติธรรม มีมุ้งลวดมีกระจกมีอะไรเรียบร้อยนอนได้ ไว้นั่งไว้ทำสมาธิแค่นั้นเอง กุฏิวิหารอะไรต่างๆก็โอ้ยหลวงปู่ประเสริฐท่านไปท่านสั่งให้โยมไปทำไอ้ มุ้งลวดใส่นะไม่มีมุ้งลวดแต่มีทางจงกรม นะทางจงกรมทุกหลัง หลังเล็กๆนี่แหละนะเอาไม้ที่เป็นไม้เป็นต้นเลยนั่นนะทกกระทุบเปลือกก็พอได้อยู่ได้อาศัย อยู่ตั้ง14 ปีไม่มีอะไรนะพวกเราคืออาตมาคิดว่ามัน ปลูกสร้างมันเยอะแล้วนะก็เลยว่าทำเฉพาะที่ปฏิบัติธรรม นะทีนี้ ก็มีครูบาอาจารย์ทีเนี้ย ครูบาอาจารย์ไป ไปรบกวนญาติโยมเรา แม้แต่กรุงเทพก็ยังมาขอกับเรานะพี่น้องเอ๋ยเขาได้กฐินปีละ10 กว่าล้านเขาเรากฐินได้300,000แล้วว่า150,000อย่างเงี้ยแต่เขาก็มาขอเรานะขออะไรขอโรงทานอย่างเงี้ย แล้วใครก็ไม่รุมขอกับเรา เราก็บ่นกับโยมว่าเอ๊ะทำไมเราไปวัดเล็กๆของวัดเราก็ไม่เห็นมีอะไรทำไมญาติโยมทำไมครูบาอาจารย์ ทำไมมาขอกับเราโอ้ยอาจารย์ว่างั้นเขาพูดดีนะ ลูกศิษย์ก็พูดดี ลูกศิษย์สอนพระว่างั้นเถอะ อาจารย์เราเป็นผู้ให้แล้วมันดีแล้วว่างั้น เขาว่าเรามีแล้วเขาถึงมาขอเราว่างั้นก็ใช่จริงๆนะ เราเป็นผู้ให้ดีกว่าผู้ขอผู้ขอแสดงว่ามันไม่มีใช่ไหมพวกเรามันอึดอัดใช่ไหม มันอึดอัดขัดเคืองขอไม่ได้ก็โกรธอีกต่างหากนะนั่นแสดงว่าเขาไม่มี เราอยากจะเป็นผู้ขอผู้รับส่วนบุญหรือจะไปเป็นผู้ให้ส่วนบุญดีพวกเรา นะ ไอ้เปรตของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะได้รับส่วนบุญจากคนอื่นเลยนะพวกเรานะ จะไป เปรตทุกประเภทไม่ได้หมายเหมือนกันนะเปรตนะ พวกเขาเรียกว่าเปรตเปรตตูชีวกเปรตนะเปรตพวกเนี้ย ชีวตูปรกเปรตอะไรประมาณนี้แหละ คือชื่อเขามีชื่อมีประเภทเดี๋ยวเหมือนกันเหมือนกับมนุษย์นี่แหละ มนุษย์ก็มีชาติมีชั้นมีวรรณะมีตระกูลเหมือนกัน นะถ้าเป็นเปรตทั่วไปก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวนี้เป็นอสุรกาย แต่เปรตพวกนี้ไม่มีชื่ออยู่ต้องรอรับส่วนบุญจากคนอุทิศมาให้อย่างเดียวถึงจะได้รับอย่างนี้นะพวกเราดูสิ เราเกิดมาเจอพระพุทธศาสนาแล้วนะดูในปัจจุบันในว่าเราอยากไหมเราหิวไหมเราต้องการไหม อันนี้มาก็เคยพูดหลายครั้งแล้ว ว่ามนุษย์เนี่ย สามารถที่จะเป็นได้ทั้งสี่ประเภทเลยนะในการเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์เดรัจฉานโน เป็นสัตว์ทั้งที่เป็นมนุษย์เนี่ยแหละคือจิตใจไงพวกเราเห็นไหม โอ้ยฆ่าพ่อตีแม่ไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรบางคนเนี่ยนะโอ้ยเขาเลี้ยง มีข่าวนะ เขาให้อาหารการกินให้ยังไปขโมยของเขาอีกอย่างนี้นะพวกเรา เหมือนกับเด็กลูกหลานเนี่ยนะ ตายายเอามาเลี้ยงแล้วก็โอ้ยไปบีบบังคับไปฆ่ายายไปตียายเพื่อจะเอาเงินอย่างเงี้ยพวกเรานี่แหละก็เรียกสัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉานโน มนุษย์สเปโตก็คือไม่รู้จักอิ่มจากเบื่อไงไม่ใช่ยากจนนะ รวยนะแต่ไม่อิ่มจากไม่รู้จักอิ่มจากเบื่อ ท่านเป็นธรรมาธิฐานเป็นปุกลาธิฐาน ที่บอกว่า ไอ้เปรตในปากเล็กเท่ารูเข็มนะ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นมันกินไม่อิ่มไงจะไปอิ่มได้ไงก็ปากเล็ก อันนั้นเป็นธรรมาธิฐานเฉยๆโดยจริงๆแล้วก็คือได้เท่าไหร่ก็ไม่พอได้เท่าไหร่ก็ไม่พอก็เรียกว่ามนุษย์สัพเปโต เห็นไหมเป็นเปรตยังไม่ตายนะ พอตายแล้วต้องไม่ต้องพูดหรอกว่างั้นเถอะครูบาอาจารย์หรือไม่แต่คนญาติโยมเหมือนกันอย่างที่ภาวนาเนี่ยนะ ภาวนาในวัดเราเฉยๆเนี่ยนะ เห็นคนเป็นเปรตเลยนะทั้งๆที่เป็นมนุษย์นี่แหละเห็นเลยเห็นกับตาเนี่ยนะ เขาตกใจใหญ่เลย นะแต่ว่าความรู้สึกมันตรงกับอาจารย์เลยนะแต่ว่าเขาเห็นแต่อาจารย์ไม่เห็นแต่อาจารย์เห็นความรู้สึก อาจารย์เอาธรรมะเทียบเคียง มนุษย์เปรตเป็นยังไงเนี่ยเขาเห็นเลย คนนี้ใช่ไหมอาจารย์ของนั้น ตรงกันเป๊ะเลย ภาวนาดีๆเนี่ยที่วัดเราที่ศาลาเนี่ยคนทั้งหลายคนนะพวกเรานะญาติโยมนี่แหละ นั่งสมาธิอยู่เอ๊ะทำไมคนไม่ค่อยมานั่งสมาธิเลยเนาะตีสามว่างั้น อยากคุยกัน อยากคุยกัน นั่งสมาธิบอกว่าเอ๊ะทำไมคนมาน้อยจังทำไมไม่มีคนอยากมาปฏิบัติว่างั้น พอหลับตาตอนนั้นเลยแหละโอ้ยคนนั่งเต็มศาลาว่างั้นนุ่งขาวห่มขาว นะอันนี้มีคนเห็นนะแต่มาก็เห็นไม่เขาไม่ใช่เป็นคนประเภทติด อันนี้ด้วย รู้สึกเห็นสองคนลูกศิษย์นะ แต่ลูกศิษย์ไม่เคยไม่รู้จักกันหรอก คนหนึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ เห็นเป็นเปรตเนี่ยหลวงปู่ท่านก็เคยพูดแต่ไม่อยากจะพูดนะหลวงปู่ท่านพูดในพระฟังพูดในอาตมาฟังเนี่ยแหละ แต่ไม่ยากอะไรดูเปรตว่างั้นแต่มาไม่บอกหรอกนะว่าคืออะไร นะเอาเป็นนั้นว่าเราไปขอให้เป็นผู้ให้ดีกว่าผู้ขอนะพวกเรานะ ทำยังไงอ่ะอาตมาก็บอกว่าอาตมานี่น่าจะเป็นตัวอย่างทุกอย่างเลยนะพวกเรานะ ในตัวอาตมาเนี่ยมาเห็นว่าเอ๊ะคำพูดของเรามันน่าจะเชื่อถือได้ทำไม เพราะอาตมาเกิดมายากจน ทำไมเกิดมายากจนเพราะอาตมาไม่ได้ให้ทานไง เนี่ยนี่แหละที่บอกว่าน่าจะเป็นตัวอย่างไม่ให้ได้ทานมา ยากจน ขี้ริ้วขี้เรเป็นโรค แสดงว่าอาจารย์ในฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ แต่ในตัวที่ว่าเนี่ยมันก็อาจมีตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการทำสมาธิ อันนี้ ค่อนข้างจะถ้าพูดถึงฟังครูบาอาจารย์หรือว่าฟังเพื่อนพูดนะ ก็ถือว่าง่ายแล้วว่างั้นเถอะ อันเนี้ย เรื่องการให้ทานไม่มีเลยทำไมไม่ให้อ๋อเพราะว่าเราตระหนี่ไง ความตระหนี่มันไม่ใช่อยู่ชาติเดียวนี่มันหลายภพหลายชาติมาเนี่ยถ้าเราไม่เห็นความตระหนี่ของตัวเองตัวเองก็ไม่กล้าสละเลยทีเนี้ย นั่นน่ะ มันก็เลยยากจนไง ที่อาตมาบอกว่า เป็นตัวอย่างทุกอย่างก็หมายถึงว่าเรายากจนแล้วก็เห็นแล้วก็สละทีเนี้ย พยายามสละก็สละไม่สละเป็นวัดยากจนแต่คนก็มาขอ เอาละสิ คนมาขอเงินคนกับวัดยากจนแต่เราก็ให้ได้นะมีให้ได้ ญาติโยมก็สงเคราะห์ดีญาติโยมก็มีเงินมีทองอ่ะแต่ว่าเราไม่ทั้ง อาจารย์ขาดเหลืออะไรหือไม่ขาดสักอย่าง จีวรขาดอามาก็เย็บเองว่าอย่างนี้เลยนะ บางคนก็งอนบางคนก็ไม่อยากก็ไม่หนีเลยก็มีวัดเราก็มี มองในเห็นศาลาเราโอ้ยทำไมอาจารย์ไม่มีของเลยไม่มีอะไรเลยอาจารย์ขาดเหลืออะไรโอ้ยไม่ขาดหรอกโยมบิณฑบาตได้ทุกเตรียมบาตรทุกวันไม่ขาดหรอกโยม โยมเขาก็งอนนะไม่ได้ทำบุญกับเรานะ เราก็ไม่อยากยัดเยียดไม่อยากจะบอกเขาอยากจะทำก็ทำเลย เด็กก็ยังค้ำอยู่เลยว่าพวกคุณนี่โชคดีนะที่มาเจออาจารย์หรอกทำไมถึงว่างั้น ถ้าไปเจอเพื่อนไปเจอครูบาอาจารย์ที่ขอบ่อยๆมึงหมดตูดเราขอโทษนะ โยมมันไม่มีอะไรขาดเราไม่มีเมื่อวานก็ต้องปฏิเสธ อาจารย์โยมไปเจอเครื่องทำความอุ่นวัดเรากว้างเท่าไหร่เท่าไหร่อยากจะ เอาเครื่องทำความอุ่นมาถวาย หน้าหนาวเลยบอกพอไม่เอาไม่เอา หนาวก็ห่มผ้าเอาหรอก หนาวก็ห่มผ้าเอาเดี๋ยวมันใช้ไม่กี่เดือนก็ทิ้งไว้อีกไม่เอาหรอกโยมหรอก นะ โยมเขาก็ใจดีนะคนอยากทำบุญเนาะหาอีกหาเรื่องที่ทำบุญอีก นะให้บอกก็ได้เสือว่างั้นเสือก็เยอะแล้วแต่ว่าเอามาเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่งให้นั่งสวดมนต์ทำวัด นะ ดีว่าไม่ไร้ฝุ่นไร้อะไรเอาเถอะเอาเลยหรอกให้นิดเดียวนะให้สองอัน เนี่ยไปหานู่นหานี่มาแสดงว่าเขามีใช่ไหมพวกเราใช่ไหม รวยนะไม่ใช่รวยเฉพาะทรัพย์สมบัตินะหมายถึงว่าจิตใจเราจิตใจที่เป็นเตรียมเปลี่ยนไปด้วยการที่จะเสียสละไง เขาเกิดมาแล้วเขาไม่ยินดีในสิ่งที่เป็นอยู่อยากจะให้มันดีกว่านี้อย่างนี้นะ ถ้ามีความสุขไหมทำบุญนะมีความสุข ยิ่งมีทำบุญกับครูบาอาจารย์ที่ท่านไม่ขอนะมันยิ่งมีความสุข เขาก็โชคดีด้วย โชคดีตรงที่ว่าไม่เจอพระครูบาอาจารย์ที่ขอ นะ อาจารย์แนะนำให้ทุกองค์เป็นพระที่ไม่ขอทั้งนั้นเป็นพระที่ดีหมดทั้งนั้นทั้งยากจนก็ไม่ขอ ไม่บอก เพราะว่าหลวงปู่ท่านไม่ให้เป็นคนอย่างนั้นนี่ มีอยู่ครั้งเดียวนะที่ท่านบอกนะเราไม่เคยบอกใครเลยท่านบอกงี้นะไม่เคยบอกบุญใครเลยไม่เคยบอกอะไรใครเลยท่านบอกอยู่อย่างเดียวว่างั้น นะ ยาก เขาทำเขื่อนให้นั่นนะ ที่ฝายวัดเรานั่นนะหลวงปู่บอกโยมว่างั้น ท่านยังไงก็ไม่รู้บอกโยมเอาหญ้ามาปลูกให้หน่อยว่างั้น ทีนี้ท่านบอกอาตมาตอนนั้นอาจารย์วินัยไม่อยู่ปกติอาจารย์วินัยจะเป็นคนดูแลเรื่องการ เรื่องวัดเรื่องวาต่างๆเนี่ย หลวงปู่ก็เลยบอกอาตมาไปดูแล เพราะว่ามันผมไม่เคยบอกใครนะว่างั้น ไปดูแลยังไงก็เอาน้ำรดเนี่ยมันจะตาย แต่หลวงปู่ท่านไม่เคยบอกใครเพราะว่าท่านรู้ว่า ท่านอยู่แล้วมันพอเพียงไง อยู่ได้กินได้นะพวกเรานะ เอาง่ายๆคือสัพพปาปัสสะอาการนังนั่นแหละการไม่ทำบาปทั้งปวงบาปทั้งปวงก็คือนั่นศีลห้านั่นแหละ ศีลห้านั่นแหละเป็นหลักนะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ฉ้อไม่โกง ไม่คอร์รัปชัน ทุกวันนี้ แทบไม่มีเลย แทบไม่มีเลยคำว่าคอร์รัปชันไม่มีเลยว่างั้นที่จะไม่มีนะทุกหน่วยงานเอาขอโทษขอโทษขอโทษนะ เลยไม่ผิดประพฤติผิดมิจฉาจารไม่พูดเท็จโกหก ส่อเสียดสำลาเพ้อเจ้อ นะ ไม่เสพของมึนเมา นะแค่นี้แหละก็เรียกว่าไม่ทำบาปทั้งปวงสำหรับฆราวาสนะ ยังกุศลให้ถึงพร้อมบุญกุศลอะไรที่มันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีนั่นแหละทำเถอะ อันความดีทำไว้ดีกว่ามันจะไม่เดือดร้อนในภายหลังนะ การจิตใจให้ผ่องใสเดี๋ยวนี้เราก็ นั่นแล้วถ้าใครจิตใจ ที่ไม่บริสุทธิ์กับฟังอาจารย์พูดก็ไม่สบายใจแล้ว ถ้าไม่บริสุทธิ์นะแต่พวกเรามีบริสุทธิ์ก็ฟังก็โอ้ยมีสมาธิในจิตใจผ่องใส อย่างเงี้ย นะอันนี้เป็นหลัก ฝังใจไว้เลยว่างั้นท่านี่คือคำสอนพระเจ้า ไม่ทำบาปไม่ทำความชั่วและทำแต่ความดีทำจิตใจให้ผ่องใส ทำจิตใจให้ สะอาดอย่างนี้นะ อันนี้เป็นหลักคำสอนของพุทธศาสนาของเรานะ ครับ